Ford Escape สองจุดสี่ ครับ คันนี้เดี๋ยวผมจะพาไป test ที่เขาค้อกันนะครับ สักยูเทิร์นหนึ่งที่เขาค้อเนี่ยสตาร์ท warm ไปแล้ว นะครับ เพราะว่าผมเปลี่ยนอ่าไอตัวนี้ใหม่ กระปุกน้ำนะครับ เปลี่ยนกระปุกน้ำใหม่ run-in เติมน้ำเรียบร้อยครับ แล้วก็เช็คความพร้อมนะครับ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้วนะครับ คันนี้ขายตามสภาพครับที่ผมเปิดไป เก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ Ford Escape คันนี้ เพราะว่าคันนี้ มันเป็นพิเศษหน่อย เพราะว่าย้ายเกียร์มาอยู่ตรงกลางเห็นป่ะ เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปลองกันนะครับ ที่เขาค้อแล้วกันนะครับ เพราะว่า คันนี้ผมขายตามสภาพ แต่ว่าในเรื่องของเครื่องยนต์นะครับ เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ เครื่องยนต์ สี่ สูบครับ four wheel drive นะครับ ตัวนี้จะเป็น four wheel นะ ไม่ใช่ all wheel all wheel ก็คือขับ สี่ full time นั่นเองครับ อ่ะ คันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปลอง test ก่อนที่จะส่งลูกค้า แล้วก็กลับมาก็จะทำความสะอาดให้ลูกค้าอีกทีหนึ่งนะครับ ฝนก็กำลังจะตกแล้วนะครับ เดี๋ยวไปที่เขาค้อกันครับ ไป ตอนนี้ผมก็ถึงอำเภอเขาค้อแล้วนะครับ ก็พร้อมที่จะลอง test รถนะครับ ก่อนที่จะส่งลูกค้าครับ วันนี้ฝนตกด้วยนะครับ ปริมๆถนนลื่นพอสมควรโอกาสดีเลยเหมือนกันนะครับ จะได้ลอง four ด้วยนะครับ ว่าการปลด four ใช้ four มันจะหนึบขนาดไหนถนนจะลื่นหรือเปล่านะ ที่ผมนำรถมาลองเคี่ยนครั้งนี้นะครับ ไม่ใช่ test ธรรมดานะครับ ผมก็ขึ้นเขานะ ขับระยะยาวเหมือนกันนะครับ แบบแช่ขึ้นเขายาวๆเลย ก็ไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนครับ ที่ผมมานำ test วันนี้ เพราะว่าปล่อยให้ลูกค้ารับรถกลับตามลำพัง เพราะว่าลูกค้าประสงค์รับรถที่หน้าร้านที่บ้านผมเองนะครับคันนี้
แรงว่ะ วิ่งสี่ร้อย ใส่โฟเลยครับ จะไม่ลื่น โอเค เฮ้ยหนึบดีว่ะ ครับ ใส่โฟวิ่งอ่ะ
ถนนลื่นนะครับ แต่ใส่โฟวิ่ง แสงม่วงแสงแสงบัสแสงบัส เหมือนมันมั่นใจว่ะพี่ตั้ม มันไม่ลื่นเลยว่ะ ฝนตกนะครับถนนลื่นนะครับใส่โฟวิ่งเลย โอเค เวลาเวลาใส่โฟวิ่งอ่ะ เวลาเรายูเทิร์นอะไรเงี้ยมันก็จะฝืนๆ เนี่ยมันจะฝืนๆล้อหน่อยนึง โอเคครับผ่าน ความร้อนปกติ เดี๋ยวพี่ตั้มมาดูความร้อน ความร้อน ดูเกจความร้อนกัน ความร้อนปกติครับผ่าน test รถก่อนส่งลูกค้าครับอันนี้ผมใช้โฟขับเคลื่อนสี่ล้อวิ่งนะ จัดให้คันนี้ Ford Escape สองจุดสี่ โอเคผ่านครับเป็นยังไงกันบ้างเพราะว่าผมจะพามาดูความร้อนคันนี้กันนะครับหลังจากที่ขึ้นเขานะครับผ่านเขามาไม่รู้กี่ยูเทิร์นแล้วก็เดี๋ยวผมพามาฟังเสียงเครื่องยนต์ด้วยอ่ะเดี๋ยวพามาดูเสียงเครื่องยนต์กันแล้วก็เช็คเรื่องระบบความร้อน เดี๋ยวให้ดูก่อนโอเคตอนนี้ผมสตาร์ทเครื่องยนต์อยู่ครับ warm เช็คเรื่องระบบความร้อนครับนี่ความร้อนปกตินะหลังจากที่เคี่ยนมาเมื่อกี้ อ่ะเดี๋ยวผมพามาดูนะครับ ฟังเสียงเครื่องยนต์ก่อน ฟังเสียงเครื่องยนต์กัน นี่ พัดลมทำงานปกติครับ น้ำปกตินะครับ เรียบร้อยดีคันนี้ผ่าน แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับสำหรับ Ford Escape นี่ฟังเสียงเครื่องยนต์นะ เครื่องยนต์นิ่งนะครับ ความร้อนปกติครับ นี่ ความร้อนปกติสำหรับ Ford Escape คันนี้ผ่านแน่นอน โอเค เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าครับ คันนี้พร้อมปล่อยแล้วนะครับ ต้องเทสก่อนลูกค้าส่งลูกค้าเพราะว่าลูกค้านัดรับที่บ้านนะครับ ไม่ได้ให้ผมไปส่งนะ คันนี้ขายตามสภาพครับ สีโดยรวมก็จะประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ คันนี้มีหลังคาสลูปด้วย โอเคครับ